ถ้าวันหนึ่งแม่พี่ตายขึ้นมาจะทำยังไง แค่พี่กับลูกอ่ะฉันก็เหนื่อยมากพอแล้วนะพี่จะเอามันมาเป็นภาระอีกทำไมอ่ะ
นี่เหมียว ที่พูดออกมานั้นจากปากคนหรือปากหมาเนี่ยฮะ
พี่รู้ไว้เลยนะถ้าพี่เลือกแม่อะพี่เตรียมตัวไปเซ็นใบหย่าได้เลย
เออเซ็นก็เซ็น ผู้หญิงที่ไม่รู้จักบุญคุณพ่อแม่อย่างคุณน่ะ ผมก็ไม่อยากใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยหรอก
ใส่หัวไปเลยนะ วันๆไม่รู้จะทำอะไร อยู่ไปก็ไร้ประโยชน์เลี้ยงเปลืองข้าวสุก
น้ำ แม่ก็นั่งบนรถเข็นแบบนี้แม่ไม่ทำอะไรให้หนูไม่พอใจ ทำไมหนูมาไล่แม่แบบนี้ล่ะ
น้ำเธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ทำอะไรอย่างนั้นเหรอ ฉันน่ะสิต้องถามพี่มากกว่าว่าทำอะไรอ่ะ กล้าดียังไงเอาแม่พี่มานอนห้องฉันฮะ
ก็เธอแต่งงานไปอยู่กับผัวแล้วนี่ นี่แม่พี่ไม่สบายนะมาอยู่ไม่กี่วันเองเธอไม่มีสิทธิ์พูดแบบนั้นกับแม่นะ
แล้วยังไง ถึงอย่างนั้นก็เถอะอย่างน้อยอ่ะห้องนั้นมันเคยเป็นห้องของฉันแล้วแม่พี่อ่ะไม่สบายถ้าเกิดวันหนึ่งตายขึ้นมาจะทำยังไง
น้ำ
นี่พี่กล้าดียังไงมาตบฉันฮะ
ทำไม ฉันตบเธอไม่ได้ เธอไม่มีสิทธิ์พูดแบบนั้นกับแม่นะ นี่มันบ้านฉัน
อย่าทะเลาะกันเลย ถ้าน้ำเขาไม่พอใจอะ เดี๋ยวแม่ไปอยู่กับน้องคนเล็กก็ได้
ดี ไปได้ก็ดีจะได้ไม่เหม็นขี้เหม็นเยี่ยวเละสกปรก
ขอโทษแม่เดี๋ยวนี้ เธอไม่มีสิทธิ์พูดแบบนั้นกับแม่นะ
อย่าทะเลาะกันเลยลูก แม่อยู่ไม่กี่วันเดี๋ยวแม่ก็จะไปแล้ว ลูกอย่าทำแบบนี้เลยนะ
ที่เธอมาอยู่บ้านหลังเนี้ย ก็เพราะพี่สาวเธอขอหรอกนะ เรียนเนี่ยก็ส่งเธอเรียนจนจบขอบคุณสักคำก็ไม่มี ดูตอนนี้ดิทำสันดานแบบเนี้ย ผัวทิ้งกันสิ นี่เธอจะให้ฉันเลี้ยงไปจนตายเลยเหรอ ฮะ
พี่เหมียว มันตบหน้าหนูอ่ะ
นี่พี่ทำอะไรอ่ะพี่มีสิทธิ์อะไรไปตบน้ำมัน พ่อแม่เลี้ยงมันมายังไม่เคยตบมันเลยนะ ที่น้ำมันพูดอ่ะก็ถูกนะ พี่ก็รู้อยู่นี่ว่าแม่พี่ไม่สบายอ่ะแล้วพี่จะเอามันมาอยู่ที่นี่ทำไมอ่ะ ถ้าวันหนึ่งแม่พี่ตายขึ้นมาจะทำยังไง แค่พี่กับลูกอ่ะฉันก็เหนื่อยมากพอแล้วนะพี่จะเอามันมาเป็นภาระอีกทำไมอ่ะ
นี่เหมียว ที่พูดออกมานั้นจากปากคนหรือปากหมาเนี่ยฮะ
ไม่รู้แหละยังไงพี่ก็ต้องเอาแม่พี่ไปอยู่ที่อื่น ฉันไม่อยู่หรอกนะที่เนี่ย
คุณลืมไปแล้วเหรอ ตอนนี้คุณไม่มีเงินและอยากจะเปิดร้าน แม่ผมก็ออกให้ ตอนนี้คุณคลอดอีก แม่ผมก็ยังดูแลคุณ แถมดูแลลูกให้อีกด้วย ก็เพราะคุณไม่มีเวลาไง แล้วตอนนี้แม่ผมไม่สบาย คุณรังเกียจแม่ผมเหรอ
เออ ฉันยอมรับว่าเมื่อก่อนอ่ะ แม่พี่อ่ะก็ช่วยเหลือฉัน เลี้ยงลูกแทนฉัน แต่แม่พี่อ่ะก็ไม่ได้มีลูกเป็นพี่คนเดียวนี่ แล้วกล้องล่ะทำไมมันไม่มาดูแลแม่บ้างอ่ะ เอาภาระทุกอย่างมาทิ้งที่พี่แบบนี้ได้ไงอ่ะ
ก็กล้องมันอยู่กับครอบครัวที่ภูเก็ตแล้วไง เธอสองคนไม่ต้องมาอ้างเลยนะ ถ้าอยู่ไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ ไป ไม่ต้องกลับมาเหยียบที่นี่อีก
พี่รู้ไว้เลยนะ ถ้าพี่เลือกแม่อะพี่เตรียมตัวไปเซ็นใบหย่าได้เลย
เออ เซ็นก็เซ็น ผู้หญิงที่ไม่รู้จักบุญคุณพ่อแม่อย่างคุณน่ะ ผมก็ไม่อยากใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยหรอก
นี่พี่คิดดีแล้วใช่ไหม
อย่างคุณน่ะ ผมไม่น่ามาทำเป็นเมียเลย ไป ไปไหนก็ไป ทั้งคู่เลย
ได้ น้ำ เรากลับบ้านเรากันเถอะ อย่าอยู่กับผู้ชายเฮงซวย กับแม่ใกล้ตายแบบนี้เลย เป็นภาระเปล่าๆ
ไป
ได้ทำไมลูกทำแบบนั้นล่ะ อย่างน้อยอะลูกก็ควรจะห่วงลูกของลูกบ้างนะ แม่เองก็แก่แล้ว แม่อยู่ไหนแม่ก็อยู่ได้
ปล่อยมันเถอะครับแม่ คนแบบนั้นน่ะนิสัยก็ไม่ดี ไม่รู้จักบุญคุณคน อีกอย่างนะ ถ้ามันไม่ยอมรับในตัวแม่ ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดกับมันแล้ว
แต่แม่เป็นห่วงเหมียวอะ ลูกสองคนก็แต่งงานอยู่กินกันมาตั้งนาน จนมีลูกกันแล้วด้วย อย่างน้อย แม่ก็ห่วงหลาน ไม่อยากให้เขามีปมด้อย
ช่างมันเถอะครับแม่ ดูมันทำกับแม่ดิ แม่ไม่ต้องร้องแล้วนะครับ ต่อไปเนี้ย จะดูแลแม่เองครับ ไม่เป็นไรนะครับแม่ ผมรักแม่นะครับ เข้าบ้านกันดีกว่าแม่